ทำความรู้จักสายวาดถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรหรอ
พิมพ์
นามปากกาล่ะ
Yellow Love
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
สองเดือนหรือไม่ก็เมื่อกี้เลย
จริงจังมากี่ปีแล้ว
ก็ตลอดนะ
อายุล่ะ
ดูที่คำอธิบายช่องเอง
สีที่ชอบล่ะ
น้ำตาลกับม่วง
แอปวาดรูปล่ะ
ไอบิดเพน
ชอบไม่ติไหม จุดเด่นของรูป
จมูกมั้ง
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
แล้วแต่ความขี้เกียจ
ลงมาที่ไหน
YouTube TikTok
เม้นให้คนอื่น
สวยมากเลยงับ
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณที่ดูคลิปผมฮะ
เกมที่ชอบวาด
แล้วแต่สมองจะคิด
แรงบันดาลใจ
YouTube สายวาดคนอื่นมั้ง
ไฟในการวาด
สมองดีอยู่ๆก็อยากจะวาดรูป
ถนัดวาดแนวไหน
ไม่รู้
ออลิชื่อ
ยังไม่ได้คิด
มาสคอตชื่อ
ชิกะ
มียูเมะไหม
ไม่น่ามี เอ๊ะ อาจมีวะ
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
ไม่มีอ่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้
ตามภาพเลยจ้า
มือข้างที่ถนัด
ขวา
พอใจกับงานไหม
พอใจแล้วนะ
วาดรูปเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนิดๆ
เกมหรือวาดรูป
เกม
เพลงที่ชอบฟัง
เยอะเกิน
ไม่ชอบอะไร
แมลง
ไอดอลในดวงใจ และความฝันล่ะคะ
วาดรูปสวยกว่านี้
และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ในที่สุดก็จบสักที อ้าวเหนื่อย